สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วๆยายรินมาอีกแล้วมาคือเก่า <laughs> เป็นยังไงพี่น้องอยู่ดีสำบายเนาะค่ะเนาะ <laughs> อากาศอยู่อังกฤษมื้อนี้บ่ค่อยดีเด้อพี่น้องเด้อไปไสมาไสก็ยากแน่หนาวหลาย เปิดฮีตอีกแล้ว มื้อนี้ยายรินสิ มาเฮ็ดเคล็ดลับการล้าง ปลาดุกบ่ให้เหม็นคาวให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะหลายๆคนก็อาจสิมีสูตรที่แตกต่างกันไปค่ะแต่สำหรับยายรินน่ะง่ายๆค่ะยายรินใส่อีหยังที่มีในครัวนี่แหละ ยายรินก็สิมีแป้ง แป้งอิหยังก็ได้แป้งมันก็ได้แป้งสาลี่แป้งหยังที่เฮามีเฮ็ดขนมในบ้านนี่แหละค่ะส่วนปลาดุกนี่ เพิ่นได้มาจากร้านเอเชียพอดีพี่ยุพาเราซื้อมาแล้วแล้วว่ามันคาวหลายเรากินบ่ได้เราเลยเอามาให้ยายรินค่ะ เขาอัดแข็งมามันก็สิเฮ็ดมาพร้อมเรียบร้อยค่ะแต่ว่ายายรินมาบังเอาค่ะส่วนอีกสองตัวยายรินก็หั่น เป็นชิ้นๆไว้เพื่อที่สิได้ เฮ็ดแกงเฮ็ดหยังก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะค่ะยายรินก็เอาแป้งใส่ลงไป เกลือกับน้ำส้มสายชูนิดนึงค่ะ เราก็สิ ข้าวใส่กัน เพื่อที่สิล้าง เห็นบ่พี่น้องโอ้ย ค่ะ เพื่อที่สิล้าง เมือกไข่เขาน่ะเนาะ ความคาวน่ะ ยายรินก็บ่รู้คือกันว่าเป็นหยังอันปลาดุกที่สั่งมาจากเมืองไทยนั่น เขาอัดแข็งมามันคือคาวคักคาวแน่แต่เหือพี่น้องหรือว่ามันเป็นเพราะว่าอัน ปลาอัน เลี้ยงบ่หือ เฮาอยู่บ้านก็คือจังว่าบ่คาวปานใดหือ ค่ะ แป้งม้วนนี่ก็สิ จับเอาความคาวความหยังออกไปค่ะ ยายรินก็เฮ็ดตามประสายายริน นี่ล่ะค่ะพี่น้อง สูตรผู้ใดก็สิมีสุคนละเนาะค่ะเนาะอันการล้างปลาให้เซาเหม็นคาวนี่ คันเว้าเรื่องว่ามันคาวแล้วยายรินก็แฮงแต่บ่อยากเด้พี่น้อง คันกินคาวปลาติดจมูกตึกเหรอโอ้ยยายรินอิ่มข้าวโลด ใส่ตะแกรง เป็นคนบ้านๆเด้อพี่น้องเฮ็ดหยังพิถีพิถันบ่เป็นดอกเป็นแต่แนวอันบางสิ่งบางอย่างล่ะค่ะ แนวเขาครัวนี่อีมาลงปงเปงเอาโลด ล้างคาวเพิ่นออก ทีนี้ก็สิใส่ช่องฟรีซไว้ถ้าแกงล่ะค่ะ ยามใดคิดอยากก็สิมาเฮ็ดกิน เพราะว่าอันเครื่องผักยายรินยังบ่พร้อม ยายรินอยากกินแกงเผ็ดปลาดุก เห็นครัวลุงขาวลาวเฮ็ดแล้ว โอ้ย คิดอยากแหม สิเข้าไปเบิ่งอันคลิปลุงขาวเฮ็ดกับข้าวอยู่เด้อ ลุงขาวสวัสดีค่ะ หนูจะเข้าไปดูคลิปลุงอยู่นะคะ ว่าอันไหนมีคลิปปลาดุกมั่ง หรือว่าดัดแปลงทำปลาอย่างอื่นแทน หรือว่าคลิปเพื่อนๆ ที่ทำกับข้าวเกี่ยวกับปลาดุกอะ ยายรินจะเข้าไปดู แล้วก็จะเอามาทำกิน เห็นหมู่เฮ็ดแล้วก็อยากได้บาดนี้ ล้างออก แล้วแหละพี่น้อง สดดีปะ เอาไว้ถ้าย่างเฮ็ดลาบเนาะพี่น้องเนาะ ลาบปลาดุกแหม กินกับหมากมะระขมๆ แหม เอ้ย กินกับผักกะเดาแล้วว่า อิหยังก็แซ่บเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ เนื้อเพิ่นล้างแล้วแล้วแน่นเหลืองงามสด กะขออนุญาตพี่น้อง ยังคาถุงมืออยู่ กะยังสดดีค่ะ เอา ล้างแล้วแล้วบาดนี้ก็สิไปใส่ช่องแข็งไว้ค่ะพี่น้องค่ะ เวียกบ้านหมดแล้วบาดที่นี่ค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่ง มาเยี่ยมมาชมช่องยายรินเด้อค่ะ ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ คันมักคันชอบ บ่ว่าสิเป็นคลิปใดค่ะ มันเป็นประโยชน์ พี่น้องรู้สึกว่าสมควรที่สิเอาออกไปให้บ้านเมืองเพิ่นได้ฮู้ได้เห็นนำ กะแชร์ออกได้นะคะ แชร์ออกไปค่ะ คันยายรินเบิ่งคลิปพี่คลิปน้องแล้ว รู้สึกว่า โอ้ เราต้องแชร์ ยายรินก็สิแชร์ของพี่ของน้องออกไปคือกันค่ะ แบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อเราจะมาสร้างสรรค์โลกใบนี้ให้น่าอยู่ ผ่านโลกออนไลน์ร่วมกันค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีมีชัยนะคะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า แนวดีๆ รอพี่น้องอยู่อีกเยอะแยะมากมายจากยายรินอินดี้นะคะ ค่ะ อยู่ดีมีแฮง โชคดีมีชัย ดูแลสุขภาพนะคะ ยายรินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ